ไปเริ่มกันที่หนึ่งสโมสร
ใช่ครับ
ค่ะ
สโมสรเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี
ครับ
FC นะครับเป็นควันหลงหลังจากที่เปิดบ้านเสมอกับกรุงเทพคริสเตียนไป 0-0 นะครับล่าสุดทางผู้จัดการสโมสรนะครับคือพลอากาศตรีอดินันท์จารยพันธ์นะครับออกมาพูดถึงหลังเกมนะฮะว่าผลเสมอ
ค่ะ
0-0 รวมไปถึงผลงานในซีซั่นนี้ตอนนี้
ค่ะ
ถือว่าตามเป้าแล้วแต่ว่าอาจจะต้องพัฒนาเพิ่มเติมนะครับคือตอนนี้ทางเกร็กคูนะครับอยู่อันดับ
อ่า
6 ของตารางนะครับมี 13 คะแนนจากการแข่ง 9 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 4แพ้ 2 นะครับ
ครับ
ซึ่งทางเสธ.ตรีนะครับพลอากาศตรีอดินันท์เองก็บอกนะครับว่าตอนนี้ผลงานอยู่ในเป้าหมายแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับรวมไปถึงอาจจะต้องมีการแก้ไขอีกหลายจุดนะครับแต่อยากให้แฟนบอลนั้นเข้ามาให้กำลังใจกันมากขึ้นด้วยนะครับ
อ่า
คือเกร็กคูเนี่ยก่อนหน้าที่จะไปเสมอกับในรายของทีมกรุงเทพคริสเตียนมาเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ผลงานอาจจะเป็นที่น่าพอใจของเหล่าบรรดา
ครับ ครับ
ผู้จัดการสโมสรอยู่แล้วเพราะว่าเสมอ
ค่ะ
ครับ
กับทางด้านของโดม FC มา1-1นะครับแล้วตอนนี้พวกเขาตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างจามจุรียูไนเต็ดอยู่ถึง9แต้มด้วยกันหลังเกมก็น่าจะเป็นที่เป้าหมายที่วางเอาไว้แล้วน่าจะถูกอกถูกใจนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้จัดการสโมสรเกร็กคูลูกทัพฟ้าหน่อยครับ
ครับ
คือจริงๆเราเป้าหมายเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้ ตั้งเป้าไว้สูงมากนักนะครับทุกวันนี้ถามว่าเป็นไปตามเป้าหมายไหมก็ยังเป็นไปตามเป้าหมายนะครับนะเราคิดว่าเราต้องการอยู่ภายในแค่ท็อป 10 นะครับตอนนี้ก็อยู่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เสียดายปีนี้เนี่ย ถึงแม้เราไม่ได้คาดหวังแต่ว่าโอกาสเรามีแต่ว่าเรายังขาดความเฉียบคมนะครับนะทำให้เราพลาดโอกาสต่างๆตรงนี้ไป นะถ้าเราละเอียดกว่านี้หน่อยแล้วว่า เราสามารถทำได้ตาม สิ่งที่โค้ชฝึกสอนไว้เนี่ยบางทีอันดับเราน่าจะดีกว่านี้ครับครับ
นักเตะฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยครับเต็มที่แล้วก็การแข่งขันเนี่ยก็เน้นทุกแมตช์ผลงานมันยังไม่คลิกแฟนบอลถ้ามีแฟนบอลเข้ามาหนุนหลังเยอะกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งผลงานมันอาจจะไปได้ดีกว่านี้ก็ได้
ก็เป็นอะไรที่เราคาดหวังไว้เหมือนกันนะครับ
แฟนคลับนะคะเก๊กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี
ครับ
FC ตามไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะอ้อนกันมาขนาดนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
สำหรับครั้งต่อไปนะคะ 11 มิถุนายนเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC จะไปพบกับจามจุรียูไนเต็ดจ่าฝูงค่ะ
ใช่ครับ
จามจุรีก็ผลงานดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนี้บุกถล่มโดม FC ไปถึง 2-0 นะครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ก็
ก็เป็นดาร์บี้แมตช์ของมหาวิทยาลัยนะครับโดมเจอกับจามจุรีแต่ว่าทางเกร็กคูเองของคุณนราศักดิ์บุญเกลี้ยงนะครับก็ต้องดูนะผลงานจะเป็นยังไงคุณนราศักดิ์บุญเกลี้ยงนี่
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยด้วยนะ
ถูก
อ๋อ
ฮะเป็น
ต้องครับ
เหรอคะ
โค้ชของทางเกร็กคูนะฮะ
ค่ะ